เนี่ยแล้วทุกคนก็รีบกลับมาดูที่บ้านทั้งที่ทุกคนก็ทำงานอยู่ก็แบบตาจะบอดไหมนู่นนี่นั่นไหมอะไร
นะครับการถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับการเอาผิดก็เรียกว่าส่วนใหญ่ก็หมั่นไส้นะครับก็พยายามรุมกินโต๊ะนักวิจารณ์นักกฎหมงกฎหมายก็เลยพา พวกพาผู้เสียหายแจ้งความดำเนินคดีกับเธอปลายทางของพิมรี่พายถ้าไม่ปรับกลยุทธ์ทางการเมือง คงโดนหลายคงโดนหลายคดีหลายสิบคดีและอาจจะหลายร้อยคดีเพราะเป็นกรณีของการต่างกรรมต่างวาระ และการกระทำความผิดคิดเป็นกรรมนะฮะกรรมที่มันเกิดจากการกระทำนะครับอย่างไรก็ตามทันไหมยังปรับปรับทัน นะครับปรับทันแต่อยู่ที่ว่าเธอเข้าใจยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูงมากขนาดไหนแต่ไม่เข้าใจงานนี้ เจอหมายศาลแทบทุกวันและขึ้นศาลเหนื่อย
อยากฝากอะไรถึงนักกีฬาการเมืองบ้างคะในตอนนี้
กีฬาสีไม่มีหรอก
ปกติแล้วเราก็จะถือว่าเมื่อเสนอก็มาตามข้อบังคับก็บังคับให้ ต้องบรรจุภายในกี่วัน เพราะนั้นกรณีเช่นนั้นก็ต้องทำไปตามข้อบังคับนะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่ามันมีกฎหมายอย่างเดียวกันเสนอก็มาก็สามารถที่จะนำก็มาบรรจุต่อเนื่องกันไปได้ และเวลาพิจารณาก็สามารถรวมพิจารณาไปก็ได้ครับ
อันนี้เราคาดว่าจะน่าจะนำสามารถเข้าที่ประชุมรัฐสภาพิจารณาวาระ
เสนอมาก็อย่าง ผมคิดว่าอย่างเร็วก็ปีใหม่ อย่างเร็วก็ปีใหม่ไปแล้ว เพราะว่า <coughs> สำหรับ ปีหกสี่เนี่ยก็ สัปดาห์หน้าจะเป็นการประชุมสัปดาห์สุดท้าย ครับผม เพราะฉะนั้นก็คงปีใหม่ไปแล้ว ยังไงก็หนีไม่พ้นปีใหม่ไปแล้วครับ
ขณะนี้ผมกำลังชี้ให้พี่น้องเห็นว่าดุลอำนาจกำลังเปลี่ยนไป จากท่านผู้นำไปสู่ท่านหัวหน้ามุ้ง และช่วงไหนหัวหน้ามุ้งไม่รู้สึกพออกพอใจก็สามารถที่ทำให้สภาล่มได้ ในทางกลับกันพี่น้องเรามองกลับนะครับ วันนี้พรรคฝ่ายค้านพรรคใหญ่ กำลังสะสมไพร่พลนะฮะ ที่ผมใช้คำว่ากำลังสะสมไพร่พลเพราะว่า อดีตสสที่ออกไปเนี่ยกำลังเริ่มทยอยกลับเข้าสู่พรรคของตัวเองก็คือพรรคเพื่อไทย แม้แต่บางกลุ่มที่เคยอยู่พรรคไทยรักษาชาติและตอนนี้ไปตั้งพรรคใหม่ก็ ไม่ดำเนินการต่อก็กลับพรรค เพื่อไทย เรามองในเชิงของฝ่ายค้านเนี่ยเขาสะสมไพร่พลนะครับเพื่อเตรียมพร้อมการเลือกตั้งระบบบัตรสองใบ ขณะเดียวกันในฝ้าของรัฐบาลเองเนี่ย ความเป็นเอกภาพไม่มี ดุลอำนาจมีปัญหา งั้นถ้าเดินแต้มต่อไปอันตรายนะผมมีความรู้สึกงั้นนะฮะ สิ่งที่ผมจะต้องมาพูดวันนี้เนื่องจากว่าต้องการจะฝากไปยังท่านผู้นำคือท่านกำลังเดินแต้มไปสู่ระบบบัตรเลือกตั้งสองใบที่เคยสร้างปัญหาในอดีตที่ผมเตือนแล้วเตือนอีกนะฮะเพราะผมเป็นห่วงประเทศ เตือนแล้วเตือนอีกเพราะกังวลเป็นห่วงปัญหาประเทศที่จะกลับไปสู่ระบบเผด็จการรัฐสภา
ดิฉันไม่สบายใจนะคะ ว่าองค์ประชุมเป็นของรัฐบาล องค์ประชุมต้องเป็นของทุกคนที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรค่ะ
พรรคเพื่อไทยก็เคยเป็นรัฐบาลนะครับ เราโดนรับในห้องประชุมวันละห้าครั้งห้าเวลา walk out เป็นเรื่องปกติเลยไปดูเทปกันก็ได้
สิ่งที่พวกท่านควรจะทำคือการเน้นย้ำกับเพื่อนสมาชิกภายในพรรคของพวกท่านให้มาทำหน้าที่
ท่านไปเอาองค์ประชุมไม่ครบพวกผมยินดีทำงานต่อ ตอนเป็นรัฐบาลกระเฮี้ยนกระหือรือ
ถือว่าองค์ประชุมไม่ครบผมขอปิดการประชุมนะครับ
ประเด็นแรกก็คือว่าการเสนอกฎหมายโดยสสนั้นโดยปกติ ฝ่ายค้านที่นั่งอยู่ในสภาในขณะนั้น ก็ได้ร่วมอภิปรายและสนับสนุน แต่เวลาแสดงตนไม่แสดงตน ซึ่งผมคิดว่ากรณีดังกล่าวนี้ไม่เคยมีมาก่อนนะครับ ถ้าหากฝ่ายค้าน ไม่เห็นด้วยในกฎหมายใดต้องการจะวีโต้หรือคัดค้าน ฝ่ายค้านก็มีสิทธิ์ที่จะ walk out สมัยก่อนนะครับหรือมีสิทธิ์ที่จะแสดงตน แต่ตอนนี้ฝ่ายค้านไม่ได้ยึดหลัก ในการพิจารณากฎหมายร่วมกันในสภา เพียงแต่มองว่า ถ้าฝ่ายรัฐบาลนั่งอยู่น้อยตัวเองก็จะไม่แสดงตน ซึ่งถ้ามองอย่างนี้ก็คิดว่าเป็นการทำงานของฝ่ายค้านเป็นแค่เกมการเมือง ประการที่สองเสียงข้างมากต้องเป็นความรับผิดชอบของฝ่ายรัฐบาลนะครับ รัฐบาลจะต้องมีความรับผิดชอบ ผมได้เรียนกับประธาน วิปรัฐบาลไปแล้วว่าเราต้องมาวิเคราะห์ ในการที่ ว่าใครที่จะทำให้องค์ประชุม ไม่ครบ คนนั้นต้องรับผิดชอบไม่นั้นสภาก็จะเสียหายนะครับ
สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจนะครับคงจะหนีไม่พ้นประเด็นทางสังคมประเด็นทางสังคมที่ว่านะครับหนีไม่พ้นเรื่องของพิมรี่พายนะครับซึ่งปรากฏว่าเป็นเรื่อง Talk and Town คุยกันมากทั้งเมืองเลยในประเด็นที่เกิดขึ้นไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ค่ะ เสียความรู้สึกไหมคะ ในฐานะที่
อ่า
ผู้บริ ที่มาใช้บริการคุณพิมรี่พายกว่าจะกดจองได้มันนานใช่ไหม
คือ หนูไม่ได้จองเองด้วยอะค่ะคือ
อ่าเสียความรู้สึกไหมคะ
คือเรื่องเสียความรู้สึกมัน คือตอนนี้มัน มันแบบ มันไม่รู้จะคิดอะไรอะ คือตอนนี้เราแค่รู้สึกว่าเรา เราเป็นแบบเนี้ยค่ะ เราเลยจะไปเสียความรู้สึกหรืออะไร มัน มันเหมือนมันเลยจุด จุดนั้นไปแล้วอะ คือคิดไม่ออกแล้วอะ
อืมอืม
เออ เราคิดแค่ว่า คือตอนคุณพิมพ์โทรมาค่ะ เราก็แจ้งไปแล้วว่า
อืม
คุณพิมพ์โทรมาเราก็แจ้งไปแล้วว่า คือเราพูดกับเขาว่าแบบ พูดตามตรงเลยนะว่าหนูเข้าไปเห็นคลินิกคือหนูโดนเดินออกสามรอบแล้วเดินเข้าเดินออกเดินเข้าเดินออกแล้วก็แบบจะร้องไห้แล้วแต่แบบ แต่คือเพราะว่าคิดคำเดียวแบบอุ้ยพี่พิมพ์อะ พี่พิมพ์พี่พิมพ์เก่งพี่พิมพ์ทำตัวเองจนมาถึงจุดนี้อะไรเงี้ยมันต้องไม่มีปัญหาแน่ๆเลยเขาต้องไม่เอาตัวเองลงมาเสี่ยงแน่เลยคือคำนี้หนูก็พูดกับพี่เขาว่าแบบ คือคือมันแยกกรณีกันน่ะก็คือเราเราไม่ได้ผิดหวังเพราะว่าตอนนี้ความที่ที่ได้รับความเสียหายมันหนักกว่าที่จะไปมีเรื่องนั้นน่ะค่ะ
อืม
มันมันเกินคำนั้นไปมากๆแล้ว
แสดงว่าวินาทีที่เข้ามารับบริการเนี่ยพอทันทีที่ก้าวขาเข้าไปในคลินิกก็เริ่มชั่งใจละ
ถอยออกค่ะ จะจะเดินออกมาสามรอบแล้วค่ะ
สามรอบแต่ที่ยอมทำเพราะเชื่อมั่นในตัวคุณพิมรี่พาย
อา ใช่กับคุณหมอเองที่ทำหน้าเราเราก็บอกว่าแบบ คือเราจะพูดคำนี้ตลอดว่าโอ้โฮพี่เขามาถึงจุดนี้อะเนาะแบบ คือเราก็ไลฟ์ขายของเหมือนกันกว่าจะไปถึงจุดนั้นมันยาก
แล้วตอนนี้กระทบกับการประกอบอาชีพอะไรยังไงบ้างคะ
อา ก็อย่างคือความอับอายหรือความอะไรคือหนูก็ไม่อยากออกจากบ้านอะเนาะ
อืม
คือออกไปมันเป็นไปไม่ได้ที่คนจะไม่มองอาแล้วก็ไอ้เรื่องอาชีพก็คือเราไลฟ์สดขายของไม่ได้ หรือแบบลูกค้าจะมาคัดงานคือเราก็ไม่อยากออกมารับลูกค้าแต่งานด้านอื่นเราก็ยังพอ
อืม
พอไปได้อะไร
วันนี้เราจะมาแจ้งความดำเนินคดีกับคุณหมอหรือว่าคลินิกคะหรือยังไงคะ
อันนี้เดี๋ยวให้ทนายจัดการ
ทางทางครอบครัวอีกก็มีลูกอยู่แล้วก็ลูก
อา ค่ะ
อืม
ก็ที่หนักๆสุดก็จะเป็นลูกสาวอะค่ะพอดีหนูมีลูกแบบเลี้ยงคนเดียวอะไรเงี้ยแล้วก็คือจะต้องดูแลลูกสาวแม่แล้วก็พนักงานก็คือทำคนเดียวหมดเลย ก็ที่แย่ที่สุดก็คือแบบ คือเราปิดปิดที่บ้านเราเราพยายามขึ้นหนีขึ้นมาที่นี่ก่อนเพื่อที่จะปิดที่บ้านไม่ให้เห็นแต่แบบวันที่เหมือนเราต้องกลับไปเก็บผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือลูกสาวเห็นก็ แบบ <chuckles> ไม่โอเคร้องไห้ตกใจแบบคือร้องเลยอะแล้วก็แบบหม่าม้าจะตาบอดอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม
ประมาณนั้นคือ คือไม่รู้จะใช้คำพูดไหนอะเนาะคือเขาเห็นนะเราก็พยายามอธิบายแล้วแบบเออมันเป็นแค่มันเป็นแค่แบบกล้ามเนื้อตามตกลงมานะแต่แบบเขาก็คือโวยวายแบบหม่าม้าจะตาบอดหม่าม้าจะตาบอดอะไรอย่างเงี้ย
คือด้วยความที่ลูกเห็นแล้วก็เป็นห่วง
ใช่แล้วเขาก็แบบ คือโทรไปหายายก็โทรไปหาคุณแม่ว่าแบบเนี่ยแล้วทุกคนก็รีบกลับมาดูที่บ้านทั้งที่ทุกคนก็ทำงานอยู่ก็แบบตาจะบอดไหมนู่นนี่นั่นไหมอะไร
ก็คือเอ่อเป็นของอ่าบางอย่างอะไรเงี้ยเราจ่ายตังค์ไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเขาไม่ส่งมาให้ ผมก็เลยติดต่อไปอ่าแฟนก็ติดต่อไปทางทางแอดมินเพจเขาอะนะครับผมในคอมเมนต์ <coughs> เขาก็ตอบกลับมาบอกว่าโอเคเขาเขารู้เรื่องละ แล้วก็อ่าเขาจะทำเรื่องคืนเงินนะครับก็ทำเรื่องคืนเงินเสร็จปุ๊บ ก็อ่าผมก็เขาก็ให้ให้แฟนเนี่ยอ่าเข้าไปในลิงก์อะไรสักอย่างหนึ่งของเขาเนี่ยพอลิงก์เขาก็ส่งมาเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นบาร์โค้ด นะครับให้เราอ่าเราสแกนเข้าไป สแกนมันก็กลายเป็นจ่ายเงินเขากลับเข้าไปอีก นะครับจากจากหัวหน้าเพจของเขาอะนะครับผมแล้วก็ขึ้นเป็นเขาชื่อแอดมินเขาเขาต่อลิงก์ไปไปที่ไลน์ แล้วขึ้นเป็นแอดมินอีฟใช่ไหมครับผม แล้วก็อ่าให้เราเราก็เงินเราก็จ่ายไปหมื่นหนึ่งก็คือเราเขาบอกเขาจะคืนเราหมื่นหนึ่งใช่ไหมครับเขาบอกเขาอ่าแอดมินเขาบอกว่าเขาติดต่อกับคณะคณะกรรมการแล้วแล้วก็พี่พิมพ์แล้วพี่พิมพ์บอกว่าให้คืนเงิน ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่อะไรเงี้ยผมก็โอเคไม่ได้เอะใจอะไรใช่ไหมครับ
ก็ก็คือพี่พิมพ์จะคืนให้สองหมื่น
คืนคืนไอ้หมื่นหมื่นหนึ่งที่เราซื้อกล่องสุ่มไป
อ่า หมื่นคืนหมื่นหนึ่งแล้วก็ให้อีกหมื่นหนึ่งเป็นของขวัญปีใหม่
แล้วก็ ไม่ได้ให้อีกหมื่นหนึ่งครับก็คือเงินส่วนที่เราจ่ายไปอ่าฮะ
อ่ะเนี่ยตัวเนี้ย เนี่ยในเพจนี้เลยใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับใช่ครับในเพจนี้เลย แล้วก็ปรากฏว่าไอ้หมื่นหนึ่งที่ที่อ่าเขาให้เราไอ้นี่ไปไอ้หมื่นหมื่นที่เราจะได้ทีแรกก็เอาไปด้วยแล้วก็เขาก็บอกว่าเออเราก็บอกเขาว่าเอ๊ะมันก็อันนี้เงินมันก็ไปเข้าคุณสิครับอะไรเงี้ยใช่ป่ะเพราะมันขึ้นแม่มณีช็อป อ่าเขาบอกให้ลองใหม่อีกทีหนึ่งให้ส่งลิงก์มาเขาบอกอ่าลองลองใหม่อีกทีหนึ่งส่งลิงก์มาเราก็ส่งไปอีกก็เราก็จะเอาไอ้หมื่นนั้นคืนด้วยพร้อมกับหมื่นหนึ่งที่เขาจะคืนเราก็เป็นสองหมื่นเราก็ต้องใส่ไปสองหมื่นใช่ไหมครับปรากฏว่ากลายเป็นไอ้สองหมื่นนั้นก็เข้าไปอีกสองหมื่นกลายเป็นสามหมื่นเลยคราวนี้ผมก็เลยโดนไปแบบเฮ้ยอ้าวเงินเราไปแล้วสามหมื่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับผม
คือรอบแรกหนึ่งหมื่นรอบรอบหลังอีกสองหมื่นใช่ไหมครับ
รอบแรกใช่ครับใช่ใช่อ่าฮะ ก็เลยผมก็เลยไม่รู้จะทำยังไงก็เลยปรึกษากับทางพี่ทนายว่าเอ้ยผมจะมีทางยังไงที่ผม จะได้เงินตรงนี้คืนผมไม่ได้ต้องการให้เขาแบบจะเสียหายอะไรอย่างนี้นะครับไม่ได้ต้องการอย่างนั้นเพียงแต่ต้องการคือเราโอเคของเราได้ส่วนหนึ่งแล้วก็ส่วนหนึ่งที่ของที่เขายังไม่ส่งให้เราใช่ไหมครับแค่นั้นเองแล้วก็เงินที่เราจ่ายเข้าไปที่ที่เขาเราไม่รู้ว่าเป็นตัวปลอมหรือตัวจริงแต่มันมาจากจากแน่ครับในเนี้ยอ่ะฮะที่เห็นอยู่
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวลองค่อยๆไล่ไล่ทีละแผ่นก็ได้
ผมมีหลักฐานที่ที่
เนี่ยเนี่ยอันนี้เป็นตัวแชทที่คุยกับที่ คือด้วยความที่ว่ามีคนไปขอเงินคืนในในแฟนเพจของพิมรี่พายเยอะนะ ทางครอบครัวนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เข้าไปขอคืนปรากฏว่าไม่รู้ว่าเป็นทีมงานจริงหรือมิจฉาชีพ ก็เข้ามาตอบแล้วก็แชทเข้ามาคุยให้เข้าไลน์ด้วย ก็มีการสนทนาคุยกันในไลน์ บอกว่าจะทำเรื่องคืนเงินให้นะคะให้อย่างไวเลย อ่าเนี่ยมีทำทำเรื่องคืนเงินให้อย่างไวเลยแต่ไปไปมามาปุ๊บเนี่ย ก็มีการหลอกให้ผู้เสียหายเนี่ย โอนเงินเข้าไปอีก สองหมื่นกว่าบาท กลายเป็นว่าไปขอให้พิมรี่พายช่วยดูของให้ช่วยตามของให้กลายเป็นเสียเงินเพิ่มอีก วันนี้เลยต้องมาแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษให้ดำเนินคดีกับคนที่หลอกลวงเขา
กระบวนการวิเคราะห์เราคงเห็น นะครับว่าปรากฏว่าตอนนี้ที่เป็นข่าวเลยทนายต่างๆก็พากันจะไปร้องเอาผิดพิมรี่พายพาผู้เสียหายพิมรี่พายก็บอกว่าได้มีการจ่ายเงินคืนให้กับคนที่ไม่พอใจสำหรับกล่องสุ่มเนี่ยไปประมาณสี่ล้าน สี่ล้านถ้ากล่องละหมื่นนะครับก็ตกประมาณสี่ร้อยหลาย นะครับแล้วก็ตอนนี้ในเพจต่างๆนะฮะในกลุ่มคนต่างๆก็เริ่มมีการแฉว่า กล่องสุ่มพิมรี่พายเป็นสินค้าที่หมดอายุ นะครับในขณะที่ทนายก็จะมีการพาผู้เสียหายไปดำเนินคดีกับพิมรี่พายคลินิกพิมรี่พายที่ไปฉีดโบท็อกซ์ แล้วปรากฏว่าหน้ามีปัญหานะตอนนี้พิมรี่พายกำลังเจอหนักทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งหน้าและหลังซึ่งก่อนหน้านี้ผมเคยทำคลิป ที่เกี่ยวข้องกับพิมรี่พายไปแล้วว่าจุดสูงสุดของพิมรี่พายมาแล้วและจุดจบใกล้จะมาถึงทุกทีตอนนี้ทุกอย่างก็เริ่มชัดขึ้นแต่ที่น่าสนใจ ในเชิงการสังเคราะห์เกมมันจะเป็นยังไงนะครับในเชิงข่าวสังคมลักษณะเช่นนี้ ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงแล้วเนี่ยมันมีทางออกไม่มีนะครับอย่างที่ผมเรียนพิมรี่พายเขาเป็นคนเก่งนะเขาขายของได้ดี นะครับทำไมเป็นเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นกับพิมรี่พายจากจุดสูงสุดขายได้ห้าร้อยละหนึ่งร้อยล้านภายในห้านาทีสิ่งที่ตามมาตอนนี้คดีต่างๆพุกปุกรวมกันนะรวมกันปับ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 เนี่ยถ้าสมมุตินะผมสมมุตินะผู้เสียหายทั้งหมดสี่ร้อยรายเนี่ย แค่ไม่ต้องสี่ร้อยสักห้าสิบรายหรือสิบรายเนี่ย ไปแจ้งความดำเนินคดีกับพิมรี่พายเมื่อไหร่แล้วไปแจ้งความข้อหาฉ้อโกงประชาชนคดีเปลี่ยนเลยนะฮะ คดีมันคดีนี้มันจะเป็นเรื่องใหญ่เพราะมันต่างกรรมต่างวาระ นะครับตอนนี้ทนายความต่างๆฮะที่พิมรี่พายเคย ไม่พอใจด่านักวิชาการ นะครับเรื่องของสุ่มกล่องสุ่มด่านักวิชาการด่านักกฎหมายนักวิเคราะห์ต่างๆเนี่ยนะครับ ที่พูดถึงกล่องสุ่มของพิมรี่พายเนี่ยว่าเสี่ยงต่อการกระทำผิดกฎหมายพิมรี่พายก็ด่ายับเลย นะครับแล้วก็ที่สำคัญก่อนหน้านี้พิมรี่พายก็เอียงไปทางฝ่ายซ้ายชัดเจน สิ่งที่เห็นตอนนี้ในเชิงปรากฏการณ์หากนำมาวิเคราะห์และสังเคราะห์จะเห็นได้ว่าพิมรี่พายกำลังโดนแล้ว นะโดนตุ๊บโดนตับคดีต่างๆก็ทยอยมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะจำได้ไหมผมเคยเรียนว่าจุดสูงสุดของพิมรี่พายผ่านมาแล้วเนี่ยวันนี้คงได้เห็นเชิงสังเคราะห์ชัดเจนและสินค้า ที่เข้ามาจำหน่ายมันเป็นสินค้าที่ บริษัทต่างๆจำหน่ายนะครับในช่วงสิ้นปีนะครับเพราะว่าเขาเอามาลดแลกแจกแถมเธอก็ไปเหมามานะบางคนก็โวยว่าสินค้ามาจากสำเพ็งเป็นสินค้าราคาถูกหมดอายุแล้วก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันไป อย่างไรก็ตามผมอธิบาย นะครับในเรื่องของหลักการบริหารเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูงเพื่อการบริหารว่ากรณีลักษณะเช่นนี้ นะฮะผลของมันจะเป็นแบบนี้ส่วนเรื่องการกระทำความผิดของพิมรี่พายเป็นเรื่องของบุคคลจะผิดจะถูกก็ว่ากันไปอาจจะเจรจากันได้ไม่เจรจากันไม่ได้ก็ว่ากันตามกฎหมายเจรจากันได้ก็จ่ายเงินชดเชยคืนไปจ่ายเงินชดเชยคืนไป ถ้าเจรจาไม่ได้ กรณีนี้ก็ขึ้นสู่ศาลก็ว่าไปตามกฎหมายนั่นก็ผิดถูกว่าไปแต่ผมอธิบายในเชิงงานบริหาร งานบริหารลักษณะเช่นนี้พิมรี่พายเขามีข้อดีจุดเด่น นะครับ ก็คือเขาขายของเก่งพูดดีจากนักร้องนะครับมาทำยูทูบเบอร์จากยูทูบเบอร์มาขายของอันนี้ข้อดีของเขานะครับข้อเสียของเขาปากไวปากกล้าเชื่อมั่น นะครับในเรื่องของ แฟนคลับจำนวนมากที่มาดูเขาเนี่ยเขาเชื่อโอ้ยคนชอบเขาก็เลยเข้ามาดูนะครับก็เลยส่งผลทำให้มันเป็น negative นะครับสิ่งที่ตามมา ไปปากไวไปด่า คนนั้นคนนี้คนนี้คนนั้นสิ่งที่ตามมาก็เลยส่งผลกระทบตามมาแต่ประเด็นที่น่าสนใจมากที่สุดคือไปวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมือง นะครับนี่คือปัจจัยสำคัญเลย นะครับสองพศเห็นไหมฮะจำเป็นก็ต้องศึกอย่างที่ผมเรียนเนี่ยจำเป็นจะต้องทยอยศึกทยอยทำไมโดนร้องอ่ะศึกมาเดี๋ยวก็โดนอีกไม่จบหรอกนะครับพิมรี่พายเหมือนกัน นะครับเรื่องของพิมรี่พายจะอยู่อย่างไรจะไปอย่างไรต่อไปพิมรี่พายเนี่ยนะฮะก็พยายามทำการเจรจากับหลายหลายคนแต่เขาขาดหลักในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองเพื่อการบริหารชั้นสูงทำให้สถานการณ์ของเขาเนี่ยเข้าสู่มุมอับ นะครับการถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับการเอาผิดก็เรียกว่าส่วนใหญ่ก็หมั่นไส้นะครับก็พยายามรุมกินโต๊ะนักวิจารณ์นักกฎหมงกฎหมายก็เลยพา พวกพาผู้เสียหายแจ้งความดำเนินคดีกับเธอปลายทางของพิมรี่พายถ้าไม่ปรับกลยุทธ์ทางการเมือง คงโดนหลายคงโดนหลายคดีหลายสิบคดีและอาจจะหลายร้อยคดีเพราะเป็นกรณีของการต่างกรรมต่างวาระ และการกระทำความผิดคิดเป็นกรรมนะฮะกรรมที่มันเกิดจากการกระทำนะครับอย่างไรก็ตามทันไหมยังปรับปรับทัน นะครับปรับทันแต่อยู่ที่ว่าเธอเข้าใจยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูงมากขนาดไหนแต่ไม่เข้าใจงานนี้ เจอหมายศาลแทบทุกวันและขึ้นศาลเหนื่อยเลยทีเดียว ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
รักษาไว้ให้มั่นคง เทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่ หมู่เหล่า พวกเราล้วนพงเผ่าสิวิไล
เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่ไม่ใช่ทาสเขา
ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา
รบรบรบไม่หวั่นใครมอบความเป็นไทยให้พวกเราแต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย
บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อนแน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป
เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็ญ
อยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบั่น ก่อนนั้นเคยแตกสานสานแสน
แม้กระนั้นยังร่วมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็น บัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส
บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง พี่น้องจงแส่สองชาติ
จงแส่สองชาติไทย
รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล
ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอนชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน